พุ้น มาแล้ว โอ้ย อีเหลียว <laughs> จอบนกพี่น้อง จอบนก โอ้ ยังโหดเลยวะ แม่ นกเอี้ยงยังไงคือโหดแท้วะ เฮ้ย ไหน ไหน แม่ ต้องใส่สูตรนี้พี่น้องนี่ <laughs> ใส่สูตรนี้เลยครับ มึงฮู้จักกูหน่อยไปซะแล้ว หันหลังให้แป๊บเดียวว่านี่แม่ ลงเลยวะ พุ่น พุ่น อีกแล้ว วนมาอีกแล้ว โอ้ มันก็โหดแท้วะ โหดแฮง ไป ไปไกลเลย เออ โหดครับโหด โหดแฮงครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับสงค์ छำนาญ คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง มื้อนี้ก็มา ยังบ่ได้กลับบ้านอยู่ครับ <laughs> ตั้งแต่เช้าแล้ว เพราะว่ายามมื้อเช้านี่สำคัญมากๆ พี่น้อง นกเอี้ยงอีกามันสิมา มันออกหากินนะ มันสิมาวนแล้วครับ หันไปเห็นคนมันก็ลงเลยนะ ก็เลยต้องมาเฝ้ากัน ตอนเช้า เฝ้ามื้อละ 4 มื้อ 5 มื้อละที่อยู่ ที่เฝ้า ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะ เพราะว่าเผลอบ่ได้เลย เผลอนี่มันลงทันทีเลย นกเอี้ยงไหม โอ้ สุดยอดแฮงว่ะ ฉลาดเป็นกฎเลย จอบก่อน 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 น้องเฮ้ย นกเอี้ยง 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 <laughs> อุ้ย มาอีกแล้ว มาคือโหดแท้วะ นกเอี้ยงไหม ขนาดคนอยู่แท้ๆ เลยพี่น้องนี่ โอ้ ขนาดคนอยู่ยังเผลอบ่ได้เลยวะ ป๊าดที่โธ่ ต้องใช้สูตรนี้เลยพี่น้องนี่ มึงมาเถอะจ้ะ มาทีละมึง อยากตายมาเลย <laughs> เผลอบ่ได้เลยว่ะ เออ พุ้น นกกดปูดก็มาวะนี่ พุ้น บินว่อนอยู่พี่น้องพุ้น บินว่อนอยู่พุ้น เผลอบ่ได้ครับ มันง่อยอยู่นำต้นไม้พี่น้อง ง่อยอยู่นำต้นไม้ครับ ว่าได้ มันก็เบิ่งว่ายามใดมันสิเข้าบ้านเนาะ ว่ากูสิได้ลงมาหากิน มันก็จ้องเฮาคือกันนะ มันทำท่าบินวนไปวนมาเลยพี่น้อง นกเอี้ยงกับอีกาครับ ยามมื้อเช้านี่ โอ้ แตกเป็นสวด ทั้งนกเอี้ยง ทั้งอีกา ทั้งกระรอก นกกดปูด นกกาเหว่านะ ฮ้องแซวเลยครับ บินวนอยู่แถวนี้นี่ <coughs> หันหลังให้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ มันลงเลย โหดแฮงวะ แต่ว่ามันก็เป็นวิถีของมันเนาะ มันเป็นวิถีของมัน คือมันต้องหากินมา ตื่นขึ้นมามันก็ต้องหากิน คือคนเฮานี่แหละพี่น้องเนาะ หม่องไหนที่ว่ามันกินได้มันก็ไปนะ หม่องไหนมีอาหารเนาะ มันก็จะไปวนครับ สมัยก่อนนี่คือ มันจะมีต้นไม้ตามท้องทุ่งนาเฮาเนาะ ที่มันกินได้เนาะ อย่างเช่นบักไฮ ต้นอิหยังแน่น่ะ ผลไม้ป่าแหม ช่วงนี้เนาะ บัดนี้หม่องไหนมันมีของกินมันก็สิไปลุ่มหม่องหั้นนะครับ บัดนี้ เดี๋ยวนี้ชาวบ้านเฮาก็พากันตัดไม้แหน่ เอามาเผาถ่านแหน่นะ ปรับปรุงพื้นที่แหน่ ก็เลยบ่มีผลไม้ให้มันกินบัดนี้ พวกไอ้นกพวกสัตว์มันก็หาเอาตัวรอดมันนะ หม่องไหนมีของกินมันก็สิไปลุ่มครับ อย่างเฮาปลูกบักแตงโมไว้ ปลูกผักปลูกหยังไว้ มันก็สิมาลุ่มนะ มาหากินของมัน คันเฮาบ่เฝ้าก็คือบ่ได้เลยพี่น้อง เพราะว่าผู้ทางพุ้นเพิ่นก็ปลูกครับผม แต่เพิ่นปลูกบ่หลายแหม ปลูกไว้งานหนึ่งแล้วเพิ่นก็อยู่กับนาเพิ่นนะ เพิ่นก็เผาถ่าน เผาถ่านเฮ็ดสวนเพิ่น มันก็บ่ไปวนละ บัดนี้ของเฮา เฮาปลูกไว้โล่งๆแบบนี้ บัดนี้บ่มีคนเฝ้า มันก็มาลงเลยบัดนี้ พอมันได้กินแล้วมันยามพี่น้องบัดนี้ ปิดไว้ก็บ่อยู่ครับ มันสิเคลียร์เลย มันเห็นหน่อยเดียวนี่มันสิฮู้เลยว่าตัวนี้คือบักแตงโมเนาะ มันก็สิเจาะทันทีครับ เจาะ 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 เจาะแล้วมันก็เสียเลยบัดนี้ บักแตงโมต้นหนึ่งก็สิมีแค่ลูกหนึ่งเนาะ คันมันเจาะแล้วก็คือมันเสียเลยนะ เสียหาย มื้อหนึ่งมันเจาะจัก 10 หรือ 20 ลูกนี่ก็เบิดเลย 2-3 มื้อก็เบิดแล้ว เบิดสวนเลย มีเจ้าหนึ่งอยู่ทางพุ้นครับ ปลูกไว้เนาะ ประมาณงานหนึ่งล่ะ ลาวได้กินอยู่สามลูกพี่น้อง <laughs> นอกนั้นอีกากับนกเอี้ยงกินเบิดเลย เจาะกินเบิดครับ ขนาดปิดไว้เด้ ลาวบ่ได้เฝ้านะ นี่บ่ คำโบราณเพิ่นว่า เหลือจากนกจากกาเฮาค่อยได้กิน คือมันเว้าอีหลี <laughs> โหดแฮงครับ เพราะว่ามันบ่มีของกินเนาะ มันก็ต้องหาเอาตัวรอดมันนะ พวกนกเอี้ยง พวกอีกา ก็ได้ใช้สูตรนี้พี่น้องนี่ สูตรแบบ เอางี้เลย เป็นนายพรานเลย <laughs> ใส่ยางสติ๊กนะครับ อาวุธประจำกาย นี่ อาวุธประจำกายเลยครับ เอา ทักทายกับส่ำนี้ก่อน ตอนเช้านี่ ขอบพระคุณ FC ที่เข้ามากดไลค์ เข้ามารับชมครับผม เข้ามาติดตามเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับผม